โอกาสสุดท้ายที่คุณจะได้เป็นเจ้าของขบวนรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยในราคาที่ดีที่สุดแห่งปีกับ Benz NK Mega Sale 2025 พร้อมส่วนลดสูงสุด 500,000 บาท ห้ามพลาดโอกาสดีๆ แบบนี้กันเลยนะครับ สนใจรถคันไหนนะครับ สามารถเข้าไปชมแคตตาล็อกออนไลน์ได้ที่ www.benznk.com นะครับ มีรถสวยๆ กว่า 200 คันให้ท่านผู้ชมเลือกอย่างจุใจเลยทีเดียว ที่ Benz NK ของเรานะครับท่านผู้ชมมีรถเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับรวมถึงสัปดาห์นี้ด้วยนะครับกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ EP ที่ 247 มีรถสวยๆรอให้ท่านผู้ชมจับจองนะครับถึง 7 คันสวยๆ เน้นๆเลยทีเดียวนะครับหลากสไตล์นะครับหลายแบบให้ลูกค้าเลือกเลยทีเดียวเริ่มต้นที่คันแรกคันนี้กันเลยครับ สวยทั้งสีโดดเด่นทั้งสไตล์นะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 1 Mercedes-Benz CLA 35 AMG นะครับคันนี้มาพร้อมสีเหลือง Sun Yellow นะครับแน่นอนครับตัวเครื่องยนต์นะครับจะเป็นรุ่นพิเศษนะครับในตระกูล CLA เลยทีเดียวเป็นเครื่องยนต์ AMG นะครับมาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 4 สูบนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 306 แรงม้านะครับตัวเครื่องเองจะเป็น 2.0 ลิตรนะครับมาพร้อมกับแรงบิด 400 นิวตันเมตรนะครับจับคู่กับเกียร์ 7 สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับอัตราการเร่งของรถคันนี้นะครับ0ถึง 100 เนี่ยเพียงแค่ 4.9 วินาทีเท่านั้น top speed นะครับล็อกไว้ไม่เกิน 250 กิโลเมตรนะครับตัวชุดแต่งรอบคันนะครับก็เป็น AMG Body Styling นะครับกระจังหน้านะครับ AMG Specific Radiator Grille นะครับได้ไฟหน้า LED High Performance นะครับล้อแม็ก AMG 5 ก้านคู่นะครับขนาด 19 นิ้วนะครับพร้อมคาลิปเปอร์เบรก AMG เลย รูปทรงรถเนี่ย CLA โดดเด่นอยู่แล้วนะครับด้วยรูปทรงที่เป็นรถซีดานขนาดเล็กกระจก frameless นะครับระบบ Keyless Go Package ด้านท้ายก็สวยไม่แพ้กันนะครับ AMG Spoiler Lip นะครับตัวท่อไอเสียแบบ Sport Exhaust นะครับแล้วก็ปลายท่อคู่นะครับที่ตกแต่งด้วยขอบโครเมียมนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและเป็นหนัง Dinamica Microfiber ด้วยนะครับเหมือนกับตัวเบาะเลยทีเดียวแล้วก็เย็บด้วยด้ายสีแดงเป็นพวงมาลัย multifunction พร้อม Paddle Shift Gear นะครับหน้าปัดหน้าจอในรูปแบบใหม่นะครับคันนี้เป็นตัวดิจิตอลทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับแบบ Wide Screen Cockpit หน้าจอคอนโซลกลางเป็นระบบ Touch Screen นะครับสามารถสั่งงานด้วยเสียง Hey Mercedes ด้วยนะครับและยังมาพร้อมกับระบบ MBUX พร้อมการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ครบเลยทีเดียว Bluetooth นะครับสมาร์ทโฟนในการเชื่อมต่อครบเลยนะครับมีตัวแอปพลิเคชันรุ่นใหม่ๆ อย่างตัวระบบ MMC ด้วยนะครับคันนี้ความปลอดภัยนะครับมีทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับมีตัว Blind Spot นะครับที่นั่งด้านหลังก็กว้างนั่งสบายต้องบอกเลยนะครับว่า CLA นะครับตัวธรรมดาไม่มีนะครับมีแต่ตัวรุ่นพิเศษนะครับรหัส 45 และก็รหัส 35 คันนี้นะครับรถมือ 2 บอกได้เลยนะครับว่าหายากและคันนี้รถสวยสภาพดีวิ่งน้อยด้วยครับสำหรับเจ้า CLA 35 คันนี้นะครับเป็นรถปี 2022 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 36,000 กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาปกตินะครับอยู่ที่ 2,290,000 บาทนะครับคันนี้ราคาพิเศษเหลือเพียง2 ล้านกับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ1ล้านต้นๆนะครับท่านผู้ชมรถปี 2022 นะครับคุ้มกว่าคันนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 2 Mercedes-Benz A200 AMG นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White เป็นรุ่นตัวท็อป AMG ด้วยนะครับคันนี้ถือว่าราคาดีมากๆ แล้วก็เน้นประหยัดพลังงานที่สำคัญนะครับวิ่งมานะครับเพียงแค่หลัก 10,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับมาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 1.3 ลิตรนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 163 แรงม้านะครับจับคู่กับเกียร์ 7 สปีดนะครับท่านผู้ชมคันนี้ไฟหน้า LED High Performance ล้อแม็ก AMG ขนาด 18 นิ้วนะครับ รูปทรงรถเนี่ยจะเล็กกว่าตัว C Class นะครับ แต่ว่าดีไซน์เนี่ยสวยงามเหมือนรุ่นใหม่ๆของโฉม Mercedes-Benz เลยทีเดียวนะครับ คันนี้มีระบบ Keyless Go Package ด้วยนะครับ ไฟท้ายดีไซน์ใหม่ช่องเก็บสัมภาระเนี่ยใส่ของได้จัดเต็มเลยทีเดียว เข้าไปภายในนะครับ ตกแต่งนะครับในรูปแบบสปอร์ตจัดเต็มเลยนะครับ มาพร้อมกับเบาะทรง Artico นะครับใช้หนังสลับกับตัวหนัง Alcantara นะครับเดินด้วยด้ายสีแดงนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวที่นั่งแผงคอนโซลนะครับพวงมาลัยครบครันสวยงามเลยทีเดียวมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package พวงมาลัย multifunction รุ่นใหม่นะครับหน้าปัดเรือนไมล์กับหน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยเป็นหน้าจอแบบ Wide Screen Cockpit นะครับรวมกันไปเลยทีเดียวนะครับในหน้าปัดเรือนไมล์เองก็สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ หน้าจอคอนโซลกลางนะครับเป็นระบบ MBUX นะครับตัว Touch Screen รองรับการเชื่อมต่อครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto Bluetooth USB นะครับมีระบบ MMC เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ด้วยนะครับท่านผู้ชม และความปลอดภัยของรถรุ่นนี้นะครับก็ให้มาจัดเต็มเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติตัว Blind Spot นะครับหรือรวมถึงระบบช่วยจอดอัตโนมัติ Parking Pilot Assist Interior ภายในตกแต่งสวยงามเลยทีเดียวมีไฟ Ambient Light ด้วยนะครับที่นั่งด้านหลังกว้างน่าสบาย สภาพเนี่ยเนียนกริบเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าวิ่งมาเพียง 10,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับใครได้คันนี้ไปสุดคุ้มเลยทีเดียว รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2022 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 10,000 กับ 7,000 กิโลเท่านั้นมาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz นะครับถึงเดือน 8 ปี 2025 นะครับราคาปกตินะครับอยู่ที่1ล้าน5แสนกับ 90,000 บาทเท่านั้นครับคันนี้ราคาพิเศษนะครับเหลือเพียง1ล้าน3แสนกับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ สปอร์ตหล่อทรงใหญ่นะครับ คันนี้พกพาความหรูหรามาจัดเต็มเลยทีเดียวต้องยกให้คันนี้นะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 3 Mercedes-Benz E 200 Coupe AMG นะครับ คันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White นะครับ เป็น E-Class 2 ประตู 4 ที่นั่งนะครับ ทรงใหญ่ภายในตกแต่งหรูหราครบครันเลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ขุมกำลังนะครับเบนซินเทอร์โบ 4 สูบนะครับ 2.0 ลิตร ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 197 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ 9 สปีดนะครับ เป็นตัวท็อปออปชั่น body part AMG รอบคันนะครับกระจังหน้าสุดเท่เลยทีเดียวไฟหน้า multi-beam ล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้วนะครับ มาพร้อมกับหลังคา Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package และรูปทรงรถที่มีความสวยงามโดดเด่นมาก ๆ เลยนะครับ ไฟท้าย LED ฝาท้ายไฟฟ้า พร้อม Hand Free Access นะครับ เข้าไปภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำกับสีแดงสุดสปอร์ตเลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับ รุ่นนี้มีกล้องถอยหลังมาให้ เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะครับ พวงมาลัย Multi Function รุ่นใหม่นะครับ ในรูปแบบตัวท็อป 3 ก้านท้ายตัดพร้อม Paddle Shift Gear นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์เป็นตัวดิจิตอลหน้าจอคอนโซลกลางนะครับ เป็นระบบ Command ออนไลน์นะครับ รองรับการเชื่อมต่อ Navigation นะครับ กับสมาร์ทโฟนครบครันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นบลูทูธนะครับ USB นะครับ และคันนี้นะครับยังสามารถปรับเปลี่ยนสีไฟ Ambient Light ได้ถึง 64 สีนะครับ มีโหมดฟังก์ชันการใช้งานให้เลือกอย่างครบครันนะครับ ความปลอดภัยก็มาเต็มเลยทีเดียวนะครับ มีทั้งระบบ ESP นะครับ ตัวระบบ Parking Pilot Assist นะครับ ที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายเลยทีเดียว รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2020 นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ 58,000 กิโลนะครับ ราคาปกตินะครับอยู่ที่ 2,390,000 บาทนะครับ ราคาพิเศษเหลือเพียง 2,100,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ เท่ปราดเปรียวนะครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะขับทางตรงหรือทางเลี้ยวนะครับ ใครเห็นเนี่ยก็ต้องเหลียวหลังเลยทีเดียวนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 4 นะครับ Mercedes-Benz C250 Coupe AMG นะครับคันนี้มาพร้อมสีบรอนซ์เงิน Iridium Silver และนี่คือหล่อเล็กนะครับท่านผู้ชม C Coupe สวยงามเลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมรหัสตัวถัง W205 นะครับใช้ชื่อรุ่นว่า C250 Coupe รุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นตัวเกียร์ 9 สปีดนะครับนั่นก็คือตัวสุดท้ายก่อน Minor Change Facelift Option เนี่ยจัดเต็มเลยทีเดียวมาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 4 สูบ 2.0 ลิตรนะครับ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 211 แรงม้านะครับ จับคู่กับเกียร์ 9 สปีดนะครับ ท่านผู้ชม คันนี้ถือว่าเป็นตัวสุดท้ายของ C250 Coupe เลยทีเดียวนะครับ มาพร้อม body part AMG รอบคัน กระจังหน้านะครับ สุดเท่นะครับ ไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้วรูปทรงรถเนี่ย จะมีขนาดเล็กกว่าตัว E Coupe นะครับ แต่ว่าก็จะเพิ่มความปราดเปรียวความสปอร์ตให้กับตัวรถเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับ มาพร้อมหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package ไฟท้าย LED Diffuser ปลายท่อคู่ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access นะครับ เข้าไปภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดงนะครับ เบาะปรับไฟฟ้า Memory Package เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System เนี่ยมาครบเลยทีเดียว มีกล้อง 360 องศามาให้ด้วยนะครับ และสิ่งที่ตัว 9 สปีดอย่างตัว C250 คันนี้ได้นะครับ นั่นก็คือคอนโซลตรงกลางนะครับท่านผู้ชมเป็นลายคาร์บอน Kevlar มาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับ3ก้านท้ายตัดนะครับ หน้าจอ MB 20 รองรับการเชื่อมต่อครบครันไฟ Ambient Light ปรับเปลี่ยนสีได้ 3 สี มีโหมดฟังก์ชันการใช้งานโหมดการขับขี่นะครับ Eco Comfort Sport Sport Plus โหมด Individual นะครับที่นั่งด้านหลังก็กว้างนั่งสบายเลยทีเดียว ต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้รถสวยสภาพดีวิ่งน้อยราคาดีเช่นกันครับ รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2018 วิ่งมานะครับเป็นแค่ 40,000 กับ 5,000 กิโลเท่านั้นนะครับราคาปกตินะครับอยู่ที่ 1,890,000 บาทนะครับคันนี้ราคาพิเศษเหลือเพียง 1,690,000 บาทเท่านั้นครับ รุ่นนี้มีเพียงคันเดียวนะครับ และเป็นคันเดียวของโชว์รูมเลยทีเดียวนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 5 Mercedes-Benz SLK 200 AMG นะครับ คันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White คันนี้สวยงามมาก ๆ แล้วก็น่าเก็บน่าหลงไหลเลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 1.8 ลิตรนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 184 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ 7 สปีดนะครับ คันนี้เป็นรุ่นตัว Top Body Part AMG รอบคันนะครับ ไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก AMG ขนาด 18 นิ้วนะครับ มองจากทางด้านข้างตัวรถเนี่ย ไม่ว่าจะเปิดหรือว่าจะปิดหลังคานะครับ สวยงามเท่เลยทีเดียวเข้าไปภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดงนะครับ ได้ belt สีแดงด้วยนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Seat นะครับ พวงมาลัย Multi Function 3 ก้านท้ายตัดนะครับ พร้อม Paddle Shift เกียร์นะครับ หน้าจอคอนโซลกลางนะครับ เป็นระบบ MB20 นะครับ มีระบบนาฬิกา Analog Clock สุดคลาสสิกเลยทีเดียวนะครับ เกียร์จะอยู่คอนโซลกลางนะครับ สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ 3 โหมดนะครับ จะมีโหมด Eco Sport และก็ Manual นะครับท่านผู้ชม ตัวเปิดปิดหลังคาก็อยู่คอนโซลกลางเช่นกันนะครับ ที่นั่งด้านข้างเนี่ยสภาพสวยงามเลยทีเดียว ต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้ถือว่าเป็นรถสเปคดีเลยทีเดียวนะครับ ใครที่กำลังตามหาอยู่ย้ำอีกสักครั้งนะครับว่าต้องรีบเลยทีเดียว รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2013 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 70,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ราคาปกตินะครับอยู่ที่ 1,490,000 บาทนะครับ คันนี้ราคาพิเศษเหลือเพียง 1,200,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับ เปิดตัวรุ่นนี้รุ่นท็อปนะครับท่านผู้ชมราคากว่า 3 ล้านนะครับมาในวันนี้นะครับท่านผู้ชมเพียงแค่ 1 ล้านนิดๆเท่านั้นนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 6 Mercedes-Benz C 300e Plug-in Hybrid AMG Dynamic Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีเทาดำนะครับ Graphite Grey Metallic และนี่คือ C-Class W205 ตัว Facelift Minor Change และก็เป็นรุ่นสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็น W206 นะครับคันนี้เป็นระบบ Plug-in Hybrid นะครับสามารถเสียบชาร์จไฟเนี่ยวิ่งได้ไกลประมาณ 50 กิโลเลยทีเดียวนะครับเครื่องยนต์หลักเนี่ยจะเป็นขุมกำลังเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบเทอร์โบนะครับ 2.0 ลิตร 211 แรงม้าพ่วงมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยนะครับเคลมค่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันสูงสุดนะครับประมาณ 40 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวเป็นตัว top option และเป็นตัว AMG ที่ไม่ตัดออปชั่นด้วยนะครับท่านผู้ชมคันนี้ body part AMG รอบคันไฟหน้า multi-beam ล้อแม็ก AMG ขนาด 19 นิ้วนะครับมีหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package นะครับไฟท้ายสุดสวยนะครับฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access ช่องเสียบชาร์จไฟจะอยู่ทางด้านหลังนะครับท่านผู้ชมเข้าไปภายในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับออปชั่นครบจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System เบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory นะครับกล้อง 360 องศานะครับท่านผู้ชมหน้าปัดเรือนไมล์นะครับเป็นตัวดิจิตอลหน้าจอคอนโซลกลางระบบ MB20 รุ่นใหม่นะครับกว้างและก็ใหญ่นะครับใช้งานง่ายเลยทีเดียวในส่วนของความปลอดภัยของตัวรถนะครับมีทั้งตัว Blind Spot ระบบขับตามคันหน้าระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับไฟ Ambient Light สามารถปรับเปลี่ยนสีได้หลากหลายสีเลยทีเดียวที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับต้องบอกว่าเป็น C-Class อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มีความสวยงามออปชั่นจัดเต็มและเน้นประหยัดพลังงานมากๆรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2020 นะครับวิ่งมานะครับเป็นแค่ 50,000 กับ 8,000 กิโลเท่านั้นนะครับราคาปกตินะครับอยู่ที่ 1,390,000 บาทนะครับราคาพิเศษนะครับเหลือเพียง 1,190,000 บาทเท่านั้นครับคันสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมเครื่องยนต์ทนทานนะครับใช้งานจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ 7 Mercedes-Benz C220D Avantgarde Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีเทาดำนะครับท่านผู้ชม Graphite Grey Metallic C-Class W205 นะครับท่านผู้ชมคันนี้มาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์ดีเซลและเป็นตัว Minor Change Facelift ด้วยนะครับมาพร้อมขุมกำลังดีเซล 4 สูบนะครับ OM 542.0 ลิตรนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 194 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ 9 สปีดนะครับเป็นเครื่องยนต์บล็อกดีเซลรุ่นใหม่เลยทีเดียว รุ่นนี้นะครับเน้นการประหยัดพลังงานนะครับแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยทนทานเลยทีเดียวนะครับเคลมอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 18-20 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวนะครับเป็นตัวเริ่มต้นชุดแต่งเอวังกาศสุดสปอร์ตรอบคันนะครับกระจังหน้า diamond grille ไฟหน้า LED High Performance นะครับได้ล้อแม็ก AMG ขนาด 18 นิ้วนะครับรูปทรงรถเนี่ยก็จะมีขนาดกว้างกำลังพอดีนะครับไซส์กลางใช้งานง่ายเลยทีเดียวนะครับเป็นรถซีดาน 4 ประตูไฟท้าย LED ด้านหลังสุดสวยเลยทีเดียวนะครับช่องเก็บสัมภาระเนี่ยใส่ของได้จัดเต็มมาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าด้วยเข้าไปภายในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำเบาะปรับไฟฟ้ามีกล้องถอยหลังนะครับพวงมาลัย multifunction หน้าจอการใช้งานนะครับครบเลยทีเดียวมีโหมดฟังก์ชันการใช้งานการขับขี่นะครับหลากหลายโหมดด้วยกันนะครับ Eco Comfort Sport Individual นะครับมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับมาพร้อม Sun Protection Package รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี 2019 นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 60,000 กับ 3,000 กิโลเท่านั้นนะครับราคาปกตินะครับอยู่ที่ 1,490,000 บาทนะครับราคาพิเศษปิดท้ายสัปดาห์นะครับเหลือเพียง 1,200,000 กับ 90,000 บาทเท่านั้นครับครบทั้ง 7 คันแล้วนะครับท่านผู้ชมชอบคันไหนรีบติดต่อเข้ามาที่ Benz NK ได้เลยนะครับและทั้งหมดนี้นะครับรอท่านผู้ชมเป็นเจ้าของอยู่เลยทีเดียวนะครับแต่ถ้ายังไม่โดนใจนะครับเดินทางมาที่โชว์รูม Benz NK ของเราได้เลยนะครับมีรถสวยๆกว่า 200 คันให้ท่านผู้ชมเลือกนะครับมาที่ Benz NK ได้รถถูกใจแน่นอนครับฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook Benz NK นะครับหรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ www.benznk.com หรือติดต่อเข้ามาที่ Benz NK ง่ายๆนะครับเพียงแค่สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ได้เลย สัปดาห์นี้นะครับ EP ที่ 247 นะครับเดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับว่า EP หน้านะครับจะมีรถรุ่นไหนและเข้ามากี่คันบ้างสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ